สดีครับ ป้าดสวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนครับผมพี่น้องทางไลฟ์สด วันนี้ครับพี่น้องเป็นโตเกียวมิวสิกปี 2 คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกปี 2 เอิญพี่เอิญน้องพี่น้องครับมื้อนี้เป็นโตเกียวรอบสื่อรอบภายในรอบเฉพาะกลุ่มปิดรอบเฉพาะคนที่ได้รับเชิญมากครับพี่น้อง วันนี้ศิลปินของเราพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้ว นักร้องผู้ชายมาหลายครั้งแถมผู้หญิงมาอือแถววงอันนี้แหม่ ป๊า
คือสิว่าจังสั้น
ด ผู้หญิงขึ้นหน่อยแต่ผู้ชายขึ้นหลายกว่าบอกโกโดขึ้นหลายกว่าอือปือ
วงเฮามีแต่ผู้ยิ่งเด้
จี
เออ
ผู้หญิงจากไผเป็นต้นไป
โอ้ยจากทั้งคุณ
จากพัมผุนตี จากใส่มือสุดตีนานา
แมน
ป๊าดเป็นฉลูหลังพร้อมได้หล่ะใส่มือสุดเนาะ
นี่พัส
ชุดฉลูหลัง
ครับ
ชุดกล้วยกับบ่สู่ชุดฉลูหลังมา
เอา
สวัสดีพี่น้องยังเป็นทางการครับพี่น้องนี่คือไลฟ์สดแนวผมประกาศพี่น้องว่าใกล้เดี๋ยวเด้อวันที่ 8 ตุลาคมนี้กับคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกปี 2 มือนี่บางคนสงสัยว่าอ้าวมามืออันห้านไว้ที่มามืดคักแท้
ใช่แล้ว อันเพราะว่า
มาอันว่าชัดเจนคักแท้
อันไฟเฮาบ่ทันได้พร้อม ไฟกับมาบ่ทันได้เบิดนะคะ
ครับผม
แล้วก็มอนิเตอร์อีหยังจังซี่กะแจ็คมันยังหลวมอยู่นะคะ
ยังหลวมอยู่มันบ้านได้รีแพ้ตี
แมนค่ะต้องรีบนะคะมันจะได้ฟิตนะคะ
เดี๋ยวต้องรีแพ้จะน้อยเนาะ มันเป็นวันแรกที่เราตั้งเครื่องเสียงเวทีพร้อมหน้าพร้อมตากันนากับมาแต่งมือนี่สุดกับซุปเสมือนี่พี่น้องนะครับผมจากมือนี่ไปก็เป็นการซ่อมรั่นใหญ่ไปตั้งแต่วันที่5
ใช่แล้ว
6 7พี่น้องก็ซ่อมใหญ่กันไปเลย
ตั้งแต่ 5 6 7 นะ วันที่ 8 เจอกันแน่นอน
วันที่ 8 เจอกันเลยวันนี้ไม่ต้องสงสัยทำไมยังไม่เต็มร้อยเพราะว่าไฟเราไม่ขึ้นหมด
ใช่แล้วค่ะ
คันขึ้นเบิร์ดวันที่ 8 มันจะบอกเสื้อไพ่
ก็สิว่าขึ้นเบิดบ่เป็นหยังได้ตั้งเข้ามาพุ่นนะเทวดาขึ้นพึมมาโหลดว่าแต่ตั้งเวทีปุ๊บมืดอื้อคือมาโหลดนะคะ
<laughs> แมน 12,000 ท่านไม่ต้องสงสัยคันอยากหายสงสัยซื้อบัตร129
ปาด
บาท
ใช่แล้ว
ศิลปินพ่อมีคนนับกันเด้อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13ตีหรือนับไก่
ฮะ
มาครบปะเนี่ย
นับมากระดาษหนึ่งมากระดาษน้ำอุ่นเริ่มมาลูก
เอานับตุลาหนึ่งผู้ใดนี่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ครับผม
13 คน
13คน
แต่ที่จริงจะมี15ขาดอีก2ครับ
บ้านได้เปิด
ไปใส่
พี่ยักษ์กับพี่จูนครับ
โอ
อ๋
ผมเมื่อนี้เพิ่นบ่ได้มานํ
้
อ
เสยเด้ครับ
กลับมาใหม่อีกผู้หนึ่งดี
เอาอีกบ่ครับ
บ้านได้เปิดตัว
ว้ายเสื้อผ้าอีกแล้วเสื้อผ้าอีกแล้ว
ยังมีอีก
ตลกไหมตลกชื่อดัง
ว้าว
อุ้ย
คนนี่บอกเลยว่าค่าตัวขึ้นละหลายหมื่น
แม่นบ่ครับ
ปานนั่น
จับตัวยากแม่
บุ้ยค่าตัวแพงก็ไม่พญาเลยตี
หลายหมื่นคืออย่างนี่อื้อหลายก็ไม่พญาผุนแล้วตลกผู้นี่นะ
ตายแล้ว
เพิ่นมามือนี่เพิ่นมาอยู่ตัวพระเจ้าเพิ่นมาหอดไปสนออกมาบ้านหอดไปบ่
แม่ไม่ยอมแม่ไม่ยอม
ไผล่ะ
แม่ไม่ยอม
น่าจะมาในกลุ่มปิดแม่ไม่ยอมเหรอ
แม่ไม่ยอม
แม่ก็ต้องดูว่าจะยอมหรือไม่ยอมคนนี้
โอเค
บอกเลยว่าไม่มีใครรู้ทีมงานเราก็ไม่รู้นะฮะว่าตลกคนนี้มาจากไหนยังไง
เขาต้องรุ่น จะเป็นใคร
คู่ชิดจังกับพ่อหูดอก
แมนบอ
ตกบ้าปีนี้คู่ชิดจังไม่ได้เป็นนักร้องอ่ะเด้อ
บ่ได้เป็นแล้วไปเป็นหยังล่ะบอส
เอ้า
หัวหน้าคอนวอย
เห็นไปขับรถ10 ล้อเสยอยู่พุ่นอ่ะ
เบิงซอยบอดเด้อล่ะอันเวทีปีนี้เฮามันก็เป็นปีแรกเฮ็ดปีแรกมันก็จะมีอันบ่องค์ครบประกอบปันใด
ปีแรกม่านได้ร้องเพลงอยู่
เออ
ปีสองได้เล่นตลก
ครับ
ตกมาปีนี้ได้ไปคุ้มคอนวอย
อันแม่สิว่าให้ฟังขับรถนั่นต้องระมัดระวังเด้มีใบขับขี่ไป
เป็นยังแม่ มีไปบังคับขี่น่ะ
มีแล้วแม่
ใบขับขี่ธรรมดาไม่ได้เด้ต้องใบขับขี่อันรถบรรทุกเด้
หกล้อแม่นบอ
โอ้
เออมันจังสิพาน
มีเบอร์สูใบขับขี่ยกเว้นใบขับขี่เครื่องบินตอนนี้แม่
ปาด
เออบ่บอกคักเนาะเดี๋ยวเขาเป็นตลกก็บอกคักเนาะ
ยังขับบ่ได้แต่เครื่องบินขี่คุยคักเนาะ
ไม่แม่ดอกแม่ ปีนี้มาซื้ออุปกรณ์หลายอย่างย่านนอนเสียอันบันไดหาย
เออเออ
ย่านหลอดไฟเสียก็ต้องเอาชิดอย่างมาคุ้ม
โอ
ปีนี้บ่ให้นั่งรถบัสน้ำมูเด้ให้ไปล่วงหน้าไปเฝ้าเขาต่างเวที
้ โอ้
คันเป็นไม่ใช่หันอันอีสานนครศรีสอง เฮ็ดบัญชีเฮ็ดหยังอยู่หลังเวที
อัน แต่ว่าแม่คิดเลยก็นั่นเด้
ครับแม่
สิ้นจังมันมีอย่างกับคอนวอยหรือเปล่าวะ
วิแม่จะมองสิเท่าไหร่เขาจะผิดกับผัวเขาเด้
เอาตี
คันผัวเขาหึงกันเฮ็ดไหนล่ะเนี่ย
ไม่ตายแล้ว
ห้อยบ่ได้เด้บ่ได้เด้
อันแม่แค่คืนได้แม่บ่ได้ว่าอีหลีเด้
ดีแล้วบอสที่ให้ไปขับรถ
ทำไมนะ
เพิ่นสิได้ขนรถพระน่ะนะ
<laughs>
เฝ้าพระหลังเวที
เอาโตเกียวมิวสิกเขาบริยังเข่าตี
เลี่ยงเลี่ยงตลอด 24อันนี้ส่วนเกิน
ก็ได้พกหม่ำมานำสนออกมา เอามือนี่มีผู้ใดแน่ให้รายงานตัวสื่อเสียงและนามจากคนที่อายุน้อยที่สุดในตอนนี้นะฮะ
อายุน้อยที่สุด
ครับผม
อันเอียนี่บ่
จ้าอีลาฮาลา
โอ้น้องน้องนี่บ่
โตฮาลาอีลา
บ่ บ่พี่ ให้ลาบ่รายงานก่อนโม
ดังก็เป็นดังเนาะหลาเนาะนมก็เป็นนมเนาะอีลา
กระโพดกระโพดเนาะบอดกระจัดคักจัดแน่เนาะอ่ะมือนี้นะคะอายุน้อยที่สุดแล้วก็ตัวเล็กที่สุด
ครับ
ขอรายงานตัวนะคะดอกรักดวงมาลานะคะเจ้าของเพลง อกหัก ผู้หญิงคนไหนอกหักนะคะให้มาพักที่ดอกรักดวงมาลา
อยากจะแม่กำลังจะสื่อว่าแม่เป็นเจ้าแม่เพลงอกหัก
ใช่แล้วนักร้องขวัญใจคนอกหักดอกรักดวงมาลา
โอ้หมายความว่า
แม่พญาโตเกียวมิวสิก
เวลามาฟังเพลงแม่ต้องเตรียมทิชชู่มาด้วยใช่ไหมนี่
อุ้ยบางคนอกหักมากแม่ไหม
โอ้แม่ที่
บอดเอ๋ยฟังพร้อมไห้พร้อมกินข้าวพร้อมจำปนหายว่าสัน
อาทิเช่นเพลงหยังล่ะแม่
จบซ้ำนี้สาหากว่ามีใจจะทนทำไม ให้มันปวดร้าว
ห้อย
เอา
พอจะเป็นหยัง
อกหักเองเลยดิ
สูคือบ่หามกูแน่
เอาบอด สิอกหักอยู่บ่ค่ะช่วงนี้คือเห็นเป็น in love in หยังอยู่
โอ้
โอ
ย
แมนอ้ยู่ดอก
ย เพราะสิมาหอกหักอีหยัง
อีหลีน่ะล่ะ
กระจักล่ะเนาะซ้อมไว้
แม่สิบอกให้ฟัง
ประทาเขาทึม
จ้า
ขนาดแก้วน้ำไม่ซื้อกระถือโพดถือโพ
เออ
ปานบ่เคยมี
ได้ยินข่าวว่าใบละ9,500พุ่นเด้ค่ะแม่
แม่
เอา12,000ติลูก
เอา
อุ้ยตกข่าวดินี่
หลายสำนักข่าวบ่นี่
เอา อ่านหลายช่องตีบัดนี้ ซ้อมไปแม่และนี่คือแม่ดอกรักดวงมาลา
ใช่แล้วค่ะ
แม่ตะโปใหญ่แม่พญาประจำโตเกียวมิวสิกปีนี้
ถูกต้องที่สุดเลย
เป็นไงบ้างแม่กับการสร้างสรรค์ผลงานของแม่
มันก็จะมีอะไรตื่นเต้น
ครับ
สิ่งที่เราไม่ได้เคยทำก็คือการใส่ชุดมายมมายามนะคะ
มายมมายาม
ตอนแม่เฮ็ดวงแม่ก็บ่ได้มายมมายามป่านนี้เด่น
นี่ ปกติดอกรักดวงมาลาเนี่ยเหมือนทอมบอยนะใส่ผมตัดผมสั้นใส่กางเกงยีนเสื้อขาดขาดกางเกงขาดขาด
ใช่แล้ว ปกติแล้วแม่แต่ใส่ชุดแนวนี้แม่สิร้องเพลงบ่ออก
โอ้
มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันขัดกับความรู้สึกเรา
ครับแม่
การแต่งตัวนี่ก็สำคัญเด้ถ้าแต่งตัวบ่ถือเวสันถ้าใส่กางเกงมันก็กระโดดโลดเต้นอยากถีบอยากเตะอยากโอ้ยมันก็ได้ตัวล่ะ
ครับ เอ อ
แต่ว่าแต่ใส่ชุดนี้นี่ต้องเป็นนางงามเด้ ต้องหวาน
โดนโตเกียวมิวสิกเดบิวต์ปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลย
ชายหลายใจเห็นไหมมักนา เป็นนักล่าบ่ฮู้จักพอ หลอกกระเทยเป็นของเล่นเห็นว่าโตลอ
อัน นี้มอบให้ผู้ไหนนี่
มอบให้สู่คนที่เป็นกระเทยละอกหัก
เสียง
แล้วก็มอบพิเศษสำหรับผู้ชายที่แบบรักแล้วทิ้ง
นั่นดีบัก
แล้วก็อย่าคิดว่าจะของรออย่าคิดว่าจะของคัก
แมนอยู่ดอกบักฮามึงเอ้ย
อย่าลืมว่า
โอ้ยบักฮาเขาเสียมึงเอ้ย
ไม่หยังอีก
ซูเมอร์นี่
โอ้ย
ผู้หญิงฟันและทิ้งก็ทำเป็นนะจ๊ะ
โอ้ยเป็นตาย่านแต่ดอกบาดนี้ อย่ามาใกล้เด้อ
เอาอายุหน่อยสุดแล้วล่องลงมาบัดนี้หน่อยก็มูผู้นี้บัดนี้สุดแดงๆผู้ใดกันนะ
ข่อยขึ้นหน่อยก็มูข่อยหน่อยก็มูอีกบ่
อันไหนหน่อย
อ๋อ หน่อยร้องจากไอ้
หน่อยล่องจากน้อง
หน่อยล่องจาก
น้องดอกลากบ่ค่ะ
น้องดอกลาก
แมนค่ะเป็นเอี้ยดอกลากเดค่ะหน่อยนึง
อ๋อ อ๋อ
<laughs>
ตายแล้วพี่กล้วยเปรมกมลสวัสดีจ้า
กล้วยเปรมกระมน
ค่ะ
บอแมนละมุดเปรมกระมนมันบอ
บอแมนค่ะน้องละมุดอยู่ทางพุ่นเด่นพุ่นน่ะเขาเปลี่ยนซื้อแล้วน่ะ
พูดอะ ที่ โอ้ยน้องละมุด
เออ
ละมุดพระยามาคนหลายแท้
<laughs>
คุณกล้วยเปรมกมลคุณห่างหายจากวงการไปหลายปีมากแล้วครั้งนี้คุณกลับมายืนบนเวทีคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกปี
ค่ะ ค่ะ
2 เกิดอะไรขึ้นคุณ
ค่ะ เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะเกิดอยากกลับมาเวทีกลางแจ้งค่ะแบบนี้อยากกลับมาบนเวทีใหญ่ๆซึ่ง
โอ้
ยังไม่อยากให้ตัวเองไปในลุคเดิม
ครับ
อยากจะเซอร์ไพรส์ทุกคนในลุคปัจจุบันนี้
โอ้
อยากเปลี่ยนมาเป็นอีกลุคหนึ่งก็เลย
อยากเปลี่ยนตัวเองมาสันเถอะ
มาซบโตเกียวมิวสิกกันละกันนะคะ
จริงๆแล้วคุณหายไปจากวงการกี่ปีไม่ได้หายสิคุณออกจากอะไรว่าไม่ได้มาจับไมค์แบบบนเวทีใหญ่อย่างเงี้ยกี่ปีแล้ว
3 ปีค่ะ
3 ปี
3 ปีค่ะ
เหตุผลอย่างคุณอกหักบอกหรือเป็นอย่าง โอ้ย
เอาบอแมนบอก
อย่าอกหักมันบอกคือเขาขายสวย
เอาผัว
โอเคโอ้ย ไม่ได้อกหักไปมีน้องค่ะ
โอ้มีน้อง
ใช่ไป
เอาน้องนี่คือพ่อคนแม่เหรอ
แน่
หรือน้องไหน
มีลูกค่ะ
โอ้มีลูก
คือมีผัวแล้วก็ต้องมีลูก
เอาปก มีผัวแล้ว
บ่มีผัวเด้ค่ะมีแต่ลูกบ่มีผัว
โอ้ย
ตายเลย
แม่กะว่าคักสิมาหาเอาน้ำหนาเวทีนี่ได้บ่น้อ
ตี มีแต่ลูกผู้เดียวกับพ่อเหรอตี
มีแต่ลูกผู้เดียวกับพ่อแล้วล่ะ
เอาให้หยังผัวของแข้งของขามารำคาญ
แต่จาก
เกิดเป็นชะนี่เขามีอีปีเขาต้องลันลันลาลันลันลาก่อนตัวเนาะ
บัดจากของคือมีผู้สาวบัดที่นี่
จะไปยุ่งยากอะไรกับผู้ชาย
ไผ่มี
เอาบอแมนบ่เฮ้ยเกือบหลุดแล้วเกือบหลุดแล้วนะเนี่ยเอาโอเค
มันบอใช่นะ มันบอใช่นะ เป็นไงบ้างครับปีนี้กับการสร้างสรรค์ผลงานเพลงของคุณกล้วยในบนเวทีโตเกียวเป็นแต่คุ้มค่าจ้างเพิ่นบ่เฮา
พี่น้องเอ้ยเพลงใดบ่เคยลองเล่าก็ให้ข่อยลอง แกะเพลงมาเป็นเดือนยังบ่เข้าหัวเนาะมาสอบอำนาจกนตีนักดนตรีว่านี่มันคือบ่แกะเพลงมาซั่น
<laughs> เออ ประกอบไส้ตี
ก็ข่อยบ่เคยร้องเพลงแนวนี้พี่น้องเอ
อ๋อ้
ยบ่เสือเข้ามาในกลุ่มปิดเบิ่งเนี่ยเจ้าสิได้ฟังมื้อนี้
ครับ วันเที่ยวใดเขาเปิดวงใหญ่
วันที่8ค่ะแต่ว่า
วันที่8
พนักงานไปซื้อบัตรเข้าเอา iPhone ได้ไหม
ได้สิ
ได้เหรอ
วันที่8นี้ใครที่เข้ากลุ่มปิด
อ่ะฮะ
ได้ลุ้นรับ iPhone 17 สีส้ม
โอ้ย
และใครที่มาหน้างานอย่าทิ้งตั๋ว หางบัตรของคุณสามารถลุ้น
ได้เหมือนกัน
iPhone 1 เครื่อง
ป้า
ป้า
ด
และในออนไลน์ลุ้น iPhone อีก1 เครื่อง
ป้าด
และวันงานรถแห่อีก4 คัน
ป้า
ว้า
ด
ใครเข้างานก่อน500ท่านแรกสแต็กไก่มุนละมุนลิ้นฟรี
เดี๋ยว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 
ป้าด
อันรถแห่สี่คันนั่นแจกอยู่บ่จ้า
อันให้ฟังซื้อจ้า
โอ้โห
ให้ฟังเฉยๆนะ
กันนึกว่าแจกรถแห่พร้อม
อุ้ยมีไก่ ให้กินด้วย
มีไก่มุนละมุนให้กินฟรี
โอ้ย 500 ท่านแรก
โอ้โห
500ท่านแรกที่เข้ามาปูสาดปูเสีย
โอ
ได้ไก่ทัน้ทีเลย
ใช่ครับ
ได้ทั้งตัวไหม
ได้ทั้งตัวและหัวใจ
หรือว่าครึ่งหนึ่งได้ทั้งตัวแล้วก็หัวใจ
ใช่
สนั่นแหละพี่น้องอย่าลืมกันแล้วกัน129 บาทเท่านั้น
แมนออนไลน์
สำหรับวันที่8 ตุลาคมนี้
แมนครับ แมนครับ
แม่สิจอง200 ใบ200 ใบ
คือจะสิเอาคนในกลุ่มปิดจะได้ว่าละ iPhone 17นี่ไงสีส้มอย่างนี้ไง
นี่
วันนี้เครื่องมาถึงแล้วคุณซื้อบัตรวันนี้ซื้อก่อนมีสิทธิ์ลุ้นก่อนวันจริงเราจะไปจกไหประแดกอยู่บนเวทีเลยโคเลโคเลรายชื่อ
โอ้โห
ว้าว
แล้วก็จกขึ้นมาประกาศชื่อเลย
เดี๋ยวค่อยจะไปซื้อสัก100 ใบ
ทุกคนมีสิทธิ์หมดนะครับตอนนี้มีคนเหมาสูงสุด300ใบแล้วต่อหนึ่งคน
เออ โอ้โห
และมี FC บินมาจากญี่ปุ่นเยอรมันสวิตเซอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์อังกฤษก็มีมากมาย
ว้าว
ป้า
เยอะแยะมากมายนะคะ
ด
เอาน้
FC ทั่วโลก
องกล้วยแล้วบัดนี้น้องอย่างสีชมพูนี่
น้องสตรอเบอรี่ค่ะ
ว้า
เพราะ
ว
ช่วงนี้ขายสวยนะคะ
สตรอเบอรี่วะตี
ฤดูกาลนี้ขายสวยค่ะ
สวยตัวไหนลูก
ทุกตรงค่ะบอสเบิ่งชุดหนูเนี่ยหนู
หนู
ลงทุนตัด
พ่อจะเตือนหนึ่งอย่างนะลูก
ค่ะ
ถ้าหนูอยากจอยอย่ายืนใกล้พี่กล้วยนะลูก
<laughs> ผู้ใดจัดให้ข่อยมายืนกับพี่กล้วยซันเดย์
หนูต้องเปลี่ยนฝั่งนะลูก
<laughs> หนูน่าจะได้ยืนข้างๆนู่นเลยค่ะนั่งร้าน
เหรอ
แมนค่ะเพื่อน
ไปยืนข้างลำโพงอ่ะลูกหนูจะดูผอมเลย
<laughs> สวัสดีค่ะน้องสแตมโตเกียวมิวสิกสวัสดีค่ะ
น้องสแตม คุณยังมีชีวิตรอดอยู่
มีสิคะ
อ้าวคุณไม่ได้ออกไปกับคุณน้องเจนนี่ซีโฟหรอ
ไม่ค่ะวันนี้เขามาให้กำลังใจอยู่นะคะหน้าเวที
เอ้าคุณไม่ไปอยู่วงกับเจนนี่น้องอาร์ตน้องแม็กน้องชอปเปอร์หรอ
ใช่แล้ว
ให้เพิ่นน้ำหนาไปก่อนโหลดค่ะยังหนูยังซบบอสอยู่ตอนนี้
อ๋อยังซบบอสอยู่
แมนครับ
สวัสดีครับ น้องลิโอโตเกียวมิวสิกครับ
น้องลีโอ
ครับผม
ปีนี้คุณแบกรับภาระอะไรบ้างในการแสดงน้องลีโอ
ปีนี้ได้รับโชว์ครับ เป็นโชว์ยิ่งใหญ่จากทีมงานโตเกียวมิวสิกครับ แต่ยังไม่บอกว่าโชว์อะไร
ได้ยินข่าวว่าทั้งวงเนี่ยโชว์น้องลีโอนี่ถือว่าใหญ่ที่สุดแล้วมันจริงหรือไม่หรือว่าตั๋วประชาชนเฉยๆ
ใหญ่จริง ๆ ครับ ใหญ่จริงๆดูจากคนคุมซ้อมได้เลย
ใหญ่แบบไหนอ่ะ คนคุมซ้อมคือครูชาตินะลูก
แม่มาเดี่ยว
เอาไหมโอ้ โอ้ตายแล้ว
แล้วอยู่ใส่
ใหญ่มาก
ใหญ่มากครับเป็นโชว์
ใช้แดนเซอร์ทั้งเซตเลย
แมนครับ มีเท่าไหร่คนมาเบิดเลยครับ
โอ้ร้องเพลงแบบ
แมน
อะไรนะ
ร้องเพลง
อะอะอะบะฮะเต
แมน
โอ้
เพลงที่ดังที่สุดครับในตอนนี้
เพลงอะอะอะ
แมน
ซื้อบัตรอยู่ไสนี่
ซื้อบัตรอยู่ที่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับ ซื้อหน้างานก็ได้ไปเร็วถูกด้วยนะครับไปเร็วถูกด้วย
โอเค ครับผม ไปเร็วถูกด้วย
ใช่ครับ ไปช้า
เข้าก่อน3 ทุ่มหน้างาน120 บาทหลัง3 ทุ่มเป็นต้นไป140 บาทเด้อ
ว้าว
เออเอาบาทน้องต่อไปน้องอะไรนี่
สวัสดีครับสกายโตเกียวมิวสิกครับ
น้องสกายโตเกียวมิวสิก
ครับผม
คุณไปออกทีวีมาเป็นไงบ้างหลังจากที่คุณไปออกมา 4-5 รายการคุณดังขึ้นไหม
เหรอครับ
ดังขึ้นไหม ครูถามว่าดังขึ้นไหม
อ๋อ ดิก็เรตติ้งเพิ่มขึ้นเยอะอยู่ครับ
โอ้
หลายหลายขึ้นกว่าเก่าครับผมได้เหรียญหลายขึ้นกว่าเก่า
ได้เหรียญขึ้น
<laughs>
เนี่ยเดือนนี้เขาได้เงินจากพี่มาร์คซักเบิร์ก700-800 เหรียญเขามาอ้างบอสนะ บอสผมได้เงินจาก Facebook นี่700-800 เหรียญแล้วเออเยอะๆดีแล้วจะได้หักเข้าค่ายได้เยอะๆสันดอก
นั่นนั่นนั่นเอาคนต่อไปครับผม
สวัสดีครับน้องยูริโตเกียวมิวสิกครับ
น้องยูริ
ครับผม
เป็นไงบ้างปีนี้ลูกแบกความหวังอะไรของวงอยู่
ก็ กดดันมากครับผมเพราะว่าบอสพูดไว้ในไลฟ์สดนะครับผมว่าบักยูริถ้ามึงเฮ็ดบ่ได้
ครับ เอาบอกจบที่ล่ะ
จะว่าจังได
ถ้าเฮ็ดบ่ได้นี่
แบบไหน
สิเปลี่ยนเด้จังสี่ไหมครับผม
เปลี่ยนยังอ่ะ
เปลี่ยนบทบาทครับผมจาก
โอ้
เพื่อนเอิญอิหยังก่อนครับผม
พระเอกพระเอก
พระเอกครับผมเปลี่ยนอัน
เออ
เป็นผู้เอื้อนนะครับผมก็เลยกดดันว่าเจ้าของสิเฮ็ดได้บ่น้ออันเดือนที่ผ่านมาก็กินบ่ได้นอนบ่หลับมายกหนึ่งครับ
ปาด มึงอย่าเบากี่ไรดอกขามึงซ้ำเสาเฮี้ยนบักฮา กูศูนย์
มันกดดันหลายเนาะแม่นบ่
มัน กดดันหลายไอ้มันกดดันหลายอัน
ปาด
ย่านถึกเปลี่ยนว่าซั่นเถาะ
กินเขาบ่ได้
<laughs> กินเขาบ่ได้นอนบ่หลับแต่ว่ากะมันก็บ่ลงคือเก่าครับ
โอ้น้องยูริปีนี้กดดันหนักมากเพราะว่ารับภาระแล้วก็ความหวังของการแสดงอีกเยอะเลย
แม่นครับผม ใช่ครับผม
นะครับผมทั้งสังวาสสังเวียนในการรำเป็นปีแรกนะครับผมก็ฝากติดตามน้องด้วยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับฝากด้วยนะครับ
ฮอดคิวแล้วบ่สวัสดีครับผมกองวายุโตเกียวมิวสิคครับ
ก้องวายุ
ครับผม
หลังจากที่คุณไปผ่าตัดคอมาแล้วคุณเป็นไงบ้าง
ก็คิดว่าตัวเองเสียงเพี้ยนขึ้นโอ้ดีขึ้นอยู่ครับ
ผู้ใดบอก
ดีขึ้นนิดหน่อยครับผม
ผู้ใดบอก
มันกระทบอะไรกับข้างล่างเอวเราไหมเราไปผ่าตัดคอมาแบบต่อมทอนซิลเราอะ
บ่กระทบครับบ่กระทบ
ไม่เชื่อหรอก
เอาดนตรีมาให้แน่แต่นะคอยสิเด้าให้พ่อใหญ่นี่รถ
ป้า
ขอบคุณครับ
บอกกระทบเลยตี
บอกครับบอกเกี่ยวกับเสียงเลย
โอ้
ครับเบิร์ดแล้วบ่ครับ
เบิร์ดแล้ว
กาดดีใจครับผมที่ถามเข้ามา
อ้ายพี่กล้วยว่า สมพ่อมันได้ลูกหลายเนาะบอดพะนะ
เอา LD บ่ขึ้นอยู่กับอัน L นี่โอ้ LD บ่ขึ้นอยู่กับลูก
โอ้ยบักฮามึงเอ้ยเอวดีว่าคือกับเอวว่าสั่นคือน้ำข้อมึงตี
บ่ขึ้นกับลูกหลายเลยครับ
คือน้ำหยัง
ขึ้นกับมันพูด
อย่ามาเบาเทิงเบาเทิงเหลียวเบิงเพิ่นอย่ามาเบายังสี่อย่ามาเห็นยังสี่เด้อมึงรู้จักว่าผิดไข้อ่อนอ่ะ
อะไรเยก
ใจเย็นใจเย็น
อย่ามาหาผิดไข้อ่อนเด้อเสียงไหลเสียงแหบเด้ไปเป็นผิดตัวอย่างหลายๆมึงเห็นมันนั่นน่ะมาทางนี้มา
สวัสดีครับ น้องซีแกมโตเกียวมิวสิกครับ
น้องซีแก
ใช่ครับ
น้องซีแกยังอยู่แล้วล่ะลูก
อะไร
น้องซีแกยังไม่ออกเหรอ
ยังไม่ออกครับยังอยู่ครับเพราะว่าสัญญา
อ๋อ
10 ปีครับ
โอ้จริง ๆ แล้วน้องซีแกมเป็นคนบ้านสาวัตถี
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นบ้านดังของหมอลำระเบียบวาทะศิลป์เลย
ใช่ครับ
ปีนี้เป็นไงบ้างลูก
ปีนี้ก็ทำโชว์หมอลำเลยครับพ่อ
เฮ้ย ใครทำโชว์ให้คุณอ่ะ
แม่บิกกี้ครับแม่บิกกี้แค
แสดงว่าโชว์จะดีไม่ดีอยู่กับบิกกี้เคลลี่เหรอ
อะไรนะครับพ่อ
โชว์จะออกมาเลิศไม่อลังการหรือไม่อลังการอยู่กับขึ้นกับครูหรือขึ้นกับหนู
ขึ้นกับครูครับ
ตายแล้วครูบิกกี้ครูขมับแล้ว แต่ว่าได้ยินข่าวว่าแดนเซอร์เต็มพอบเต็มไปหมด
ใช่ครับ แล้วก็มีฉากด้วยครับพ่อ
เฮ้ยมีฉาก
ใช่ครับ
ฉากอะไรอ่ะ
หนึ่งน ฉากประกอบนี่แหละครับพ่อ
อ๋อฉากประกอบ
ฉากประกอบของโชว์นี่แหละครับพ่อ
อ๋อ หนูร้องเยอะไหมปีนี้
โอ้ปีนี้ก็เยอะอยู่ครับ ประมาณ 1 ชั่วโมงครับพ่อ
ป้ามาลองหลายแท้
ก็บางคนนักร้องเขาก็ลาครับ หนูก็เลยได้ทำหน้าที่แทนครับ
อ๋อ
ใช่
คู่ชินจังหมอล่าผู้ใดล่าคู่ชินจังหมอล่า
ปีนี้อะเสียงหนูเปลี่ยนไปมันจะไหวไหมลูก มีคนถามมาว่าน้องซี่แกมจะไหวบอคือเป็นเป็ดแหบเป็ดแก่พักแท้เสียงมันเป็นยังไงลูก
มันจะเป็น <laughs> อย่างนี้แหละ
อ๋อ รอติดตามเนาะ
ใช่
กับน้องซีแกมศิลปินรุ่นบุกเบิกของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกและเขายังเหลือสัญญาอีก 9 ปี 2 เดือนนะครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนหัวหน้าใหม่
โอ้ยอีหามึงเอ้ยเปลี่ยนเอาไหมเอาไหม
ลองกันมันจบ
โอ้ย
เปลี่ยนหัวหน้าใหม่ให้น้องได้บ่
เฮ้ยคือไปทางสั้นบาดนี้
แบบไหนเนาะป่านี้
เงินเดือนใส่บ่พอขอใหม่ได้บ่
เปลี่ยนไม่ออกลา
ไม่ใช่ค่ะ
แต่เกาหลีมันก็เบิดกูอยู่
โทรมางอ จาก
บอสนี่บอกค่ะอันผู้ว่านตลกเพิ่นมาใหม่เปิดโตเลยบอกค่ะ
นี่ล่ะผู้นี่ล่ะลูกน้องคนนี้ล่ะ
สวัสดีค่ะ น้องแอนนี่โตเกียวมิวสิกค่ะ generation ใหม่ค่ะ
น้องแอนนี่
ปี 2 ค่ะ
ว้าวอะไรปีสอง
ปีที่ 2 ค่ะ ซีซั่นใหม่
อะไรของใคร
ของบอสค่ะ แต่ว่าหนู
หนูคือว่าคอนเสิร์ตโตเกียวปีสองคือเป็น generation อันนั้นอันนี้เป็นตัวไปทีบแต่
อันแล้วก็ผ่านไป
อ๋อ โอ้ยตาย
แล้วละบ่ สวัสดีครับคู่ชินจังโตเกียวมิวสิกครับ
คู่ชินจังปีนี้นี่ข่าวว่ามีไฮโดรลิกฟอร์ม
มีครับ
ปีนี้วงเฮามีลิฟ
มีลิฟมีไฮโดรลิก
อยากจะซ้อมขืนบอ แบบ ทำทาซ้อมขืนยังไงเมื่อวานคือเห็นซ้อมขืนอยู่
โอ้ซ้อมบ่ครับ
ใส่เบิ้งขนาดคู่ชินจังสมมติว่าเปิดตัวคู่ชินจังขึ้นไฮโดรลิกขึ้นมาไฮโดรลิกที่สูงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ได้ติดตั้งอยู่ที่วงโตเกียวไปที่เรียบร้อยแล้ว และเปิดตัวเขาคนนี้กับศิลปินหนุ่มหน้าตาดี
ว้าว นี่
และร้องเพลงจะแล้วรีบลงไป
ซ้ำนี่บ่
เอาตีโอ้ย
ปีนี้นะครับก็ได้รับหน้าที่ตำแหน่งที่ว่าสูงขึ้นกว่าเก่า
อะไรเลย
พุละนั่งล้านสั้นเทสพุละครับปีนี้หัวหน้าคอนวอย
เธอก็ต้องเบิงซอยบอได้ชิ้นจัง
แมนครับ
ปีนี้นั่งร้านห้องกันหลายขึ้นบุคลากรกันหลายขึ้นผู้เราคนกับไปรีนอนเบี้ยนเวทีกับบ่แล้วบักฮามเอ้ย
ปีนี้นะครับพี่น้องต้องขออนุญาตบอกก่อนว่าบ่ว่าสิเป็นไฟแสงสีนะครับเรากะบางสิ่งบางอย่างเข้ากะย่างมาบ่ทันได้ครบอุปกรณ์โชว์ต่างๆกะอย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับวันที่8นี้
พ่อใหญ่ต้อมกับไปฮะ
เตรียมพบกับความอลังการได้แน่นอนอย่าฝ่าวท่วงว่าเป็นอย่างขึ้นหนาแลแต่ไฟขึ้นหน่อยแท้
หมายความว่าวันจริงนาแลขนาดนี้
ครับ
วันซ้อมแม่นว่าเป็นจริงปะนะอุหามเอ้ย วันซ้อมนาแลขนาดนี้
แมนครับ
วันจริงเด้
วันจริงขาวแน่นอน
หาแหล่ก็เก่า
โอเค
ขาวจั๊วะฉากนี่ก็สิมีไฟย้อมอีกบ่ได้มีซ้ำนี่
ที่ โอ้เอาไว้หลอกคน
แมนอันนี้คือซับขาหลอกให้ข้าเจ้าเป็นดราม่าก้อนในท่วงก้อนมันจะว่ามีแนวเว้า
โอ้ เอาดีๆเด้อครับวันจริงมือคนนี้กูถึกได้นะบัดนี้
อัน บ่แม่นแหล่อยู่แล้วบ่คะบอส
ผู้ใด
เจ้าน่ะล่ะ
เว้าดีๆเด้อลงไปมีเคลียร์กันเด้อ
จ้า
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับคุณแอคคุรุโตเกียวมิวสิกครับสวัสดีครับ
คุณแอกวรุธปีนี้เป็นไงบ้าง
ก็ปีนี้มาได้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็จะมีโชว์ใหม่ๆ แล้วก็มีรูปแบบเพลงใหม่ๆ
ครับ
นะครับ ที่จะให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ FC โตเกียวมิวสิกได้รับชมรับฟังกัน รับรองว่าครบรสแล้วก็ตื่นเต้นอย่างแน่นอนครับ
เจ้าสิไปเดินสายน้ำวงดนตรีได้บ่ล่ะปกติจะออกแต่รายการเวิร์กพอกเวิร์กพอยออกที่พี่ได้ห้องแอร์บัดอันนี้มันไปกากขี้ดินกินขี้ดินกินกลางไส้เด้ไปเกียกขี้ไทหน้าเขียนขี้ตมเด้
ก็ถือว่าเป็นเทื่อแรกครับบอสกับการมาร้องเพลงออกงานกับการใส่ชีวิตอยู่หลังเวทีกับการที่มีซุมนี้ไปซื้อเต้นแล้วได้ครับนี่ซื้อเต้นเฮ็ดบ้านน้อยกันเนี่ยโอ้ยครับ
ที่
มือแรกตื่นเต้นแห้งบอส
ครับ
กลางไว้มือต่อมาเต้นเสียบอส
เป็นอย่างล่ะ
ลมพัดปลิวไปพูด
ไปอยู่อีกบ้านนึงตี
ก็ต้องไปซื้อไม้เฮ็ดไม้ยังสิครับก็เลยค่อยๆเก็บสะสมประสบการณ์ไปครับเป็นเขาเรียกว่าหมอลำไม้เนาะคนศึกษาไม้ครับแต่คิดว่า กะสิอยู่ได้โดนอยู่ตลอดไปพุละบอสขั้นบอสบ่ไล่ออกที่สนอก
บ่สูตรน้องซี่แกมดอกไปซื้อเต็นก็พอกรมูมือแรกกลางผ่าขึ้นย่างดีมีหอดเล่าผ่าเมื่อผ่ามานปิด
จังไหนครับ ครับ
ตื้อคือมาเต้นไปอยู่พุ่นอยู่อันอีกให้หนึ่งพุ่นอ่ะอยู่ให้พญายอันอยู่หน้าพญายสมแหมฟังตรงขามแหม ป้าเต้นหาย
โอ้ยเนาะ
ร่างกับปิว
หายซื้อๆแค่ตัวขาหักพร้อมได้ซื้อไม่พร้อม
มันบ่หูจากว่าโลกดนตรีวงหมอลำนี่เวลาเขาปิดแล้วเนี่ยเขาต้องหุบลงไปเพิ่นกะกลางไว้คือเคลื่อนนี่แหมตื้อคือมาไงปังงางอยู่ถนนพุ่น <laughs> กูอยากหัวไหล
ครับผมกะอยาก
นี่ก็คือครูแน็กเนาะปีนี้เนาะ
ครับผมครับผมรอชมรอรับชมเด้อครับเด้อครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ น้องน้ำอุ่นโตเกียวมิวสิกครับผม
น้องน้ำอูนได้ยินข่าวว่าไปแก้บนมาล่าสุดเกิดเหตุการณ์ลี้ลับกับคุณเหรอฮะ
ครับ พอดีว่า
เฮ้ย
ยัง <laughs> พอดีว่าตอนเขาไปแสดงอยุศรีสะเกษเนาะครับก็ได้มีโอกาสแบบบอกแม่ว่าอุ้ยแม่บักหลาสิออกเพลงใหม่เด้อจังซี้นะครับบอกกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานไว้
อ๋อ เฮ้ย เออ เออ
ว่าอุ้ยคันออกมาแล้วคันเพลงมันดังหรือว่ามันแบบฮอดร้อยฮอดล้านวิวจังซี่บักหลาสิซื้อชุดงามๆกับเครื่องประดับไปฝากอีแม่ซันเด้
เออ เฮ้ย
เผอิญบัดออกมามันได้ล้านวิวอีหลีครับ
ดังไป
ยัง <laughs>
อ๋อ
ได้ล้านแล้วแต่ยังบ่ทันดังบ่ได้ครับ
ก็เลยไปแก้บน
ก็เลยไปแก้บนให้แม่ก็เลยเฮ็ดตามสัญญา
เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุกับคุณใช่ไหมฮะล่าสุด
บ่อยครั้งครับบอส
บ่อยครั้งอันนั้นเกิดจาก
แม่น
แม่ฮันนี่แล้วเกิดจากมึงอันแม่นอนนะฮะ
อันเกิดจากหมอลำกินตาครับวันนั้น <laughs> ไปเบิ่งหมอลำสอดแจ้งมาไปถ่ายวิดีโอไปถ่าย
อ๋อ
MV สอดแจ้งอีกบาดนี้
เออ
ก็เลยว่าสิกลับห้องซะเด้ครับถอยปันทุกคนเห็นเสา
เออ
แต่น้ำอุ่นบ่เห็น <laughs> ก็เลยถอยปึ้มเลย
มีคนบอกว่าอยากเห็นข้างหลังเราน้ำอุ่นอยากเห็นฉลุฉากโตเกียวปีนี้
ฮะ
ว้าว
ปาด
โอ้
แผ่นหลังของเขาช่างนวลสวย
<laughs> วันนี้ต้องขอบคุณชุดสวยๆนะครับ
จากผู้ไหนอ่ะ
อันเพิ่นบ่ให้บอกซื้อบอกจากเอ้ยฮักกทมครับเพิ่นตั้งสั่งตัดมาให้เพิ่นบอกว่าอยากเห็นน้ำอุ่นใส่อะไรแบบใหม่บ้างครั้บผม
โอ บอกเพื่อนมาหนาว่าต้องสั่งมาอีกเด้อ
เป็นยังครับ
มันสวย
เอาตี
สวยสวยพูดหยอกครับผมกับน้องน้ำอุ่นปีนี้ฝากติดตามน้องน้ำอุ่นด้วยนะครับกับปีนี้รับบทบาทเป็นทั้งนักศิลปินเป็นทั้งพิธีกรด้วยและเป็นทั้งตลกอีกด้วย
ครับผม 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 อีกด้วย
คุณนี่มากความสามารถจริงๆนะคุณน้ำอุ่น
หลายแห้งฝากบอสด้วยนะครับผม <laughs> พี่เจรซ่อมคาตัวนะเนี่ย
อ้าวน้ำผู้ใดมาขวมใส่สายไฟอยู่นี่บาดนี่
<laughs> แน่
แก้วน้ำผู้ใดนี่
แม่หยางซุ่มนี่
ว่าย
แก้วน้ำไผมาขวมใส่สายไฟอยู่นี่
ซุ่มไปคนมาหยางอีก
เฮ้ยมันว่างไว้เฉยๆเนี่ยมันก็ล่มแล้วเนาะ
เอา
มันไม่ได้ลมเลยมันก็อยู่เพราะมัน
เอาบ่
เออ
จะไปจับจะไปหาบ่ายของเพื่อนบักลาเอาไปเสี่ยงไว้
โอ้ย
ของปูของงาเท่านั้นนะเพื่อจะมาหาข้อมึงดิ
เออ
ห่างมาไหนได้เนาะ
ป๊าด
ฝากน้ำแน่นะครับผมสำหรับ
อย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดเนาะน้องน้ำอูนเนาะวันที่
ครับ
8 ตุลาคมนี้กับการเปิดฤดูการเปิดคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกปี 2 ใครเข้ากลุ่มปิดวันนี้จะได้ดูนะครับผมโชว์พิเศษน้ำจิ้มของการแสดงวันที่ 8 ที่เราหยิบมาแสดงบางโชว์หมายความว่าวันนี้ 14,000 ท่านที่กำลังรับชมอยู่นะครับซื้อบัตร1ใบซื้อบัตรวันนี้วันที่ 8 ไม่ต้องซื้ออีกนะครับผมซื้อวันนี้สบายใจกว่าเพราะว่าเข้าไปนอนรอในกลุ่มได้เลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับผมพร้อมกับชมมินิโชว์คืนนี้ในกลุ่มครับชมก่อนใครชมพร้อมสื่อ
ครับผม
จริงๆแล้ววันนี้เราจะให้ดูพร้อมสื่อแหละแต่ว่าเอาไปเอามาแล้วเราอยากไลฟ์สดให้คนที่ซื้อบัตรได้ดูด้วยแต่เป็นบางส่วนเท่านั้นย้ำว่าบางส่วนเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ไม่อยากให้ ว่าอุ้ยคือแสดงหน่อยแท้แต่เขาคือบางส่วนเท่านั้นแต่เราก็หยิบโชว์ใหญ่ๆออกมาให้ดูก่อนด้วยนะครับผมเองก็ฝากซื้อบัตรกลุ่มปิดราคา129 บาทด้วยนะคะ
โชว์มือนี่ก็คัดออกมาพร้อมพลคนกับสีดามาว่าเอาคือบ่มีโซ่ลูกคอยจริงๆมีโชว์ทุกคนแต่ว่าเขาสิไปนำเสนอในวันที่8
น้ำอูนก็มีโชว์
มีโชว์
คู่แน็กเลย
มีโชว์คือกันครับ
ชินจังมีบอ
มีคือกันครับ
น้องนำอ่ะอย่างนี้ น้องแอนนี่
น้ำยังน้องนี่นะ
โอ้ยลืมซื้อกันแล้วเนาะอยู่บ่พ่อปีนึง
น้องแอนนี่โชว์ไหมลูก
มีค่ะโชว์เสียวค่ะ
เว้ย
โอ้ย
อย่าเสียวมากนะ พี่สกายจะหึง
บ่เสียวได้จังไดครับโชว์น้องแอนนี่ขึ้นให้โดเล็กอยู่ซันซีเหมือน
น้องซีแกมมีโชว์บอ
ที่จริงซีแกมขึ้นสลิงนะคะ
ทำไมฮะ
มีปีนี้บอสมีสลิงด้วย
โอ้
แล้วก็จะตกใช่ไหมคะ
ซีแกมเป็นไงบ้างมีโชว์ไหมลูก
มีครับ
โอเคครับคุณแม่มีโชว์ไหมฮะ
แน่นอนค่ะ
คุณบิ๊กมีโชว์ไหมครับมีครับคุณกล้วยมีโชว์ไหมฮะ
ขึ้นสลิงเหมือนเดิมค่ะแต่ไม่ตกนะคะ
เฮ้ยคุณเคยตกสลิงมาก่อนเหรอ
ใช่ไม่รู้
คุณอยากขึ้นอีกไหมฮะ
ถ้าขึ้นก็คืออีกข้างหนึ่งหักเลยนะ อะไรหัก
ขี่หักแน่บ่ครับเอาบ่แม่นบ่อีหยังหักสนอ
อย่าเป็นแต่มุกเอาไม่มือหนาเนาะคุณกล้วยมีโชว์นะคุณสแตมฮะ
หนูก็ทุกโชว์เลยค่ะเพราะว่าซ้อมทุกโชว์เลยค่ะเมื่อวาน
ซ้อมแทนทุกโชว์เลย
ใช่ค่ะ
เวลานักร้องไม่อยู่ก็แทนใครบ้างฮะ
ก็แทนทุกคนเลยค่ะผู้หญิง
เพราะฉะนั้นอย่าลานะครับ
โดยเฉพาะแม่ดอกลาสแตมมีโชว์นะครับ
ค่ะ
ลีโอเปิดไมค์ก่อน
ครับโชว์ในหมากแต่ค่ะ
ในหมากแต่เนาะลีโอมีโชว์แน่นอนนะครับ
มีครับ
สกายมีโชว์
มี
บึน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 
ไม่ใช่
บึน
ละครลิงฮะ
ละครลิงโอเค
ครับ
ยูริมีครับผม
ยูริมีโชว์ และคนสุดท้าย คนสุดท้ายบักปอบปึ้ง
อ๋อ มีอยู่ครับ มีโชว์ครับ
มีโชว์ทำไมถึงพูดอย่างนี้ เพราะว่าศิลปินของเรามี FC แฟนคลับ หลังๆมาผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้ คนนี้มาไหม คนนี้ไม่มา โปสเตอร์ไม่มีก็เลยบอกให้มันจบว่าทุกคนมีโชว์มีการแสดงนะครับผมแต่วันนี้จะหยิบยกออกมาเป็นบางอย่างบางตอนเพื่อเป็นน้ำจิ้มนะครับผมสำหรับคนที่เข้ากลุ่มก่อนเท่านั้น และวันจริงวันที่ 8 รับชมเต็มรูปแบบแน่นอนครับ ไปกันต่อกับความสนุกครับผมกับคุณแน็กวรุษโตเกียวมิวสิคครับ
ขอบคุณบอสครับ ส่งต่อช่วงนี้ก็ลองก็ล่ำนะครับ ฝากตอน